อาการเป็นยังไงแม่ที่แม่บอกว่าปวด
ปวดหัวเข่าปวดปวดแข้งหลังตุมาเตอะจำตีนนี่
จ้ะ อือ
ย่างบ่ค่อยลูกค่อยไหวอ่ะ
อ่าฮะ
ไมเกรนนี่นะอีแม่
อ๋อแล้วเป็นไมเกรนด้วย
เจ้าแม่วันนี้บ่เป็นอย่าง
อืม อือหือ
ยังบ่มีอาการเขากินข้าวแรงแล้วนอนรับสักตีหนึ่งตีสองนี่มันจะเริ่มครบหัวแล้วนะ
อืม
สองสามกองแม่หายแล้วอีเฮ้ยคำนี้อีนะอืมโอ้
แต่เอออาการเจ็บขาดีขึ้นใช่ไหมแม่
เจ้าซื้อไปกินกะ
อืม
เนาะ
ค่ะ
แล้วก็ให้มันจะหายไปกะกินกำเดียวมันบ่หายมันต้อง
อืม
กินไปเรื่อยๆ
จ้ะ
ได้กินแล้วก็ดีขึ้นมาอีแม่บ่ใจจุนะดีใจนะไม่ย้อนอีแม่จึงบอกว่า
จ้า ค่ะ
บ่ใจที่จุบ่ใจแป้งก็จำเป็นได้แป้งกับแป้งเขาก็ชื่อแล้วมันดีอ่ะเนาะ
อืม จ้ะ สวัสดีค่ะชิวจากบริษัท Balance Brand ค่ะวันนี้นะคะชิวอยู่ที่อำเภอลี้ค่ะจังหวัดลำพูนค่ะและวันนี้นะคะใครนะคะที่มีอาการปลายประสาทอักเสบปวดเข่าปวดขานะคะชาตามมือนะคะหยุดฟังคลิปนี้ก่อนเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์คุณแม่กันเลยค่ะว่าอาการดีขึ้นอย่างไรบ้างนะคะหลังจากที่ทานตัว Balance U Core เข้าไปสวัสดีจ้าแม่จ๋า
เจ้า
จ้าแม่ชื่ออะไรจ้าช่วยแนะนำตัวหน่อย
<coughs> ชื่อชื่อบัวนอมสีคำเจ้าเจ้า
จ้า อายุเท่าไหร่แล้วจ้าแม่ปีนี้
เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้าเนาะยังดูแข็งแรงอยู่เลยนะแม่นะ
เจ้า เจ้า
นะแม่จ๋าก่อนก่อนที่จะมาทานตัวยูคออาการเป็นยังไงแม่ที่แม่บอกว่าปวด
ปวดหัวเข่าปวดแต่มันนี่ปวดแข้งหลังตุมาเตอะจำตีนนี่
จ้ะ
มันปวด
ปวดไปทั้งขาเลยนะแม่เนาะ
เจ้า
เออ
ย่างบ่ค่อยลูกค่อยไหวอ่ะ
อ๋อลุกไม่ไหวเลยเนาะแม่เนาะ
แล้ว เจ้าได้กินแล้วก็ดีขึ้นมา
อืมนะคะแล้วปวดตรงไหนแม่บอกว่ามีอาการชามือด้วย
อืมชานี่นิ้วมือนี่
อือหือ
อืม
อ่ะทีนี้ถามแม่หน่อยว่าก่อนที่จะมาทานเนี่ยอาการเป็นเป็นมานานเท่าไหร่แล้วแม่ที่เป็น้ชาเนี่ย
นะ โอ หลายปีแล้ว
อ่าฮะ
ไมเกรนนี่นะอีแม่
อ๋อแล้วเป็นไมเกรนด้วย
เจ้าไปตอนเมียอายุได้สี่สิบปลายละบัดเดี๋ยวปอเจ็ดสิบห้าแล้ว
อืม ค่ะโอ้โหเป็นมานานมาก
ดู เออมันเป็นเป็นเวลาเนาะไมเกรนนี่นะมันจะว่ามันจะเจ็บลวด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันเป็นเวลา
ตอนไหนบ้างเป็นตอนไหนบ้างแม่
เมื่อคืนเมื่อวานนี้บอกเป็นอย่าง
อืม อือหือ
ยังบ่มีอาการเขากินข้าวแรงแล้วนอนรับสบายได้ตื่นมกสักตีหนึ่งตีสองนี่มันจะเริ่มครบหัวแล้วนะ
อืม แล้วก็ต้องลุกขึ้นมาสิแม่เพราะมันนอนไม่หลับ
เจ้าเจ้า
แล้วแม่ทำยังไงเวลามันปวดหัวขึ้นมาแม่ทำไงต่อ
แม่ก็ เอาน้ำมาลูบมา
อือหือ
นี่นี่กะมันถ้าว่ามันร้อนนี่มัน
อืม
บ่อยู่ต้องเย็น
ค่ะ อืมอ๋อต้องให้มันเย็นมันถึงจะหายปวดนะแม่เนาะ
เจ้า
นะคะแล้วแม่มีการไปไปหาคุณหมอเพื่อตรวจเช็คร่างกายอะไรอย่างนี้ไหมแม่
ไปเหมือนกันนะ
อือฮึ
หมอเป็ดก็บอกว่าจะได้
คุณหมอได้ให้ยาเกี่ยวกับไมเกรนอะไรอย่างนี้มาทานไหมแม่
เฮ้อเหมือนกันนะ
อือฮึ
แล้วก็บ่หา
ก็ยังไม่หายเนาะ
มาหาย
อืม
แล้วก็หายหายชั่วคราว
จ้ะ
อืมมา
เป็นเป็นหายหายอยู่อย่างเงี้ยนะแม่เนาะ
เป็นเป็นหายหายแต่ก็ว่า ปกก้ายตัวกอมัน
ค่ะ มันมันส่งผลต่อการใช้ชีวิตยังไงบ้างไหมแม่
จ้อยตามปกติเมื่อวานมันบ่เป็นอย่างอย่างคนธรรมดาอย่างบ่เป็นอะไรอย่างนั้นนะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เมื่อคืนปุ่นเฮาหลับได้ตื่นปุ่น
อืมมาแล้วเออ
มันเป็นน่ะ เออมันเป็นจะอ่อน
ค่ะ
บัดเดี๋ยวนี้แควนจะหายละอีเด้อนะเวลาเรากินอย่างพิษปุ่นมันจะขึ้นน่ะกินพิษกินน้ำเป็นประเภทน้ำมันนี่
อ๋อ อือฮะอืม
นี่มันจะปวดหัวนะ
ค่ะ ทีนี้ตอนตอนมาทาน Balance U Core แม่แม่ตอนแรกแม่กินวันละกี่เม็ด
มันก็บอกให้แม่กินวันสองเม็ด
อ่าวันละสองเม็ด
แล้วก็ต่อมาก็กินวันเม็ด
ค่ะ
วันเม็ดวันเม็ดแล้วก็กินข้าวล้อมรับดีนะอีแม่นะอีแม่จะไปลืมกินนะอีนะ
จ้ะ เออ เออประมาณกี่วันที่แม่รู้สึกว่ากินไปแล้วอาการไมเกรนมันดีขึ้น
อืม โอ้ สองกล่อง
และและอาการดีดีขึ้นใช่ไหมแม่ อาการอาการไมเกรน
เจ้า ดีขึ้น
ตอนตอนกลางคืนมันมันกลับมาอีกไหมแม่ ตอนตีหนึ่งอะไรเงี้ยมันกลับมาอีกไหม
มันมีเป็นคืน
อืม
ถ้าเรากินกินของกินอาหารที่พิษนะนะ
อ๋อค่ะ
เออถ้าเรากินธรรมดาอย่างแม่กินแต่ผัก
อ๋อ กินผักก็จะไม่ค่อยเป็นอะไร
อืม อืม แล้วก็บอกว่าเป็นอย่างเราจะเจ็บแข้งเจ็บขานี่เฮ้ยน้อยเฮ้ยแม่หายแล้วอีเฮ้ยกำนี้อีนะ
ค่ะ เออ
อืมโอ้
แต่เอออาการเจ็บขาดีขึ้นใช่ไหมแม่
เจ้า
ประมาณกินกี่กล่องที่แม่รู้สึกว่าอาการที่ขาดีขึ้น
เออสองสามกล่องแป้งก็จำเป็นได้แป้งกับแป้งเขาก็ชื่อแล้วมันดีอ่ะเนาะ
อืม จ้ะนะ และอาการที่มือชาของแม่หายหายหรือยังคะตอนนี้
ยังมันมีเป็นเตี้ยนี่นะ
อืม อืม
เมี่ยงนี่บ่เป็น
แล้วมันดีขึ้นไหม
ดี
ดีขึ้น
เจ้า
ค่ะ ตอนนี้แม่ทานมากี่กระปุกแล้วแม่แม่จำได้ไหม
บ้าหลายกระปุกกันนี่ก็น่าจะเป็นปีแล้วอ่ะ
เออนะก็ยังทานอยู่เรื่อยๆเนาะแม่เนาะ
อืม เออทานอยู่เรื่อยๆอ่ะ
ตอนนี้ทานข้าวล้ำยัง
ล้ำ
<laughs> ล้ำแล้วเนาะ
เจ้า
เออนอนหลับก็ดีขึ้นเนาะแม่เนาะ
เจ้า
อ่าอยากให้แม่ฝากบอกอะไรกับเขาหน่อย ถ้ามีใครเป็นไมเกรนอยู่ หรือว่ามีอาการปวดเข่าปวดขาปลายประสาทอักเสบ แม่มีอะไรอยากจะบอกกับเขาไหมอืม
ก็ซื้อไปกินกะ
อืม
เนาะ
ค่ะ
แล้วก็ให้มันจะหายไปกะ
จ้ะ
กินกำเดียวมันบ่หายมันต้อง
อืม
กินไปเรื่อยๆพอเป็นมาเมินแล้วจะเป็นกี่ปีแล้วจังอายุได้สี่สิบปลายแล้ว
จ้ะ นะ อ่า สี่สิบ ก็สามสิบกว่าปีแล้วเนาะแม่เนาะเพราะตอนนี้เจ็ดสิบห้าแล้ว
เออแล้วก็เจ็ดสิบห้าบาทเดียวเนี่ย
ค่ะ
โอ้มาตายกระบูนแล้วกัน
เออ <laughs> นะไม่เป็นไรสิบคะแนนแม่ให้กี่คะแนนดี Balance U Core
สิบคะแนนก็
โอ้คะแนนสูงมากเลย
พูดละ แต่ก็มันอีแม่บ่ใจจุนะดีแต่นะไม่ย้อนอีแม่จึงบอกว่า
นะ จ้า ค่ะ
บ่ใจที่จุบ่ใจ
เออไม่ใช่หน้าม้าไม่ได้จุเลยเนาะแม่เนาะเออ
บ่จุบ่ใจว่า
เออ
จะมันดีอีแม่ก็ว่าดีมันบ่ดีอีแม่ก็ว่าบ่ดีเนาะ
จ้า
แต่ได้กินมันก็ม่วน
ค่ะ
อืม
อืม
นอนหลับอีแม่ก็บ่จะได้ย้องอีแม่ก็ไปยาการตึงวันนะ
ค่ะ
อยู่สวนลำไยเออ
อ๋อ ค่ะ
โพ่นยาลำไย
อืม ก็ไปทำงานได้ปกติเลยนะแม่เนาะ
เจ้า
จ้ะโอเค
แล้วก็ปอยตัดหญ้าปอยสองคนท่อว่าคนท่อขาบอยู่เนี่ยมันมาอาบน้ำนะอืม
อืม <chuckles> โน่ ยังทำงานได้ปกติเลยนะคะวันนี้ขอบคุณคุณแม่มากเลยนะคะที่มาเล่าเรื่องราวให้ฟัง
อืม เออ เจ้า
วันนี้หนูก็เลยเอา Balance U Core มามอบให้แม่อีกสามกระปุกเลยนะคะ ให้ ให้คุณแม่เลยเพื่อเป็นการสวัสดีปีใหม่นะคะ คุณแม่รับไปเลยจ้านะคะ
โอ้แล้วก็
ดูแลสุขภาพคุณแม่ต่อไปนานๆเลย ให้ไปเลยคุณแม่นะจ๊ะ
โอ้
เออ <chuckles>
<laughs> ยินดีนักๆเด้อแม่ยายนะ
เออดีใจไหมแม่ ดีใจไหม
ดีใจ
เออ ขอบคุณนะคะ
อันจ้ะ
สำหรับใครนะคะที่มีอาการไมเกรนนะคะ หรือว่ามีอาการปวดแข้งปวดเข่านะคะ มือชาเท้าชาปลายประสาทอักเสบนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อ Balance U Core ได้ที่ตัวแทนทั่วประเทศเลยนะคะ เรามี อย.มีฮาลาลที่ถูกต้อง
แล้วก็ อันเบอร์โทรมีไหมเนี่ย
มีจ้ะ มีอยู่ข้างหลังเลยนะคะ สามารถสั่งซื้อได้เลย
อืมอีแม่จะอีแม่จะโทรซื้อคนเดียวอีแม่
ค่ะ
เนาะ
ได้เลยเดี๋ยวดูจดเบอร์ไว้ให้ <chuckles> ก็เคสหน้านะคะ ชิวจะไปที่จังหวัดไหน จะมีเรื่องราวดีๆของลูกค้าท่านไหนมาเล่าให้ฟังนะคะ อย่าลืมติดตามชมได้ที่ Balance Brand ทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ และถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้นะคะมีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ วันนี้ชิวคุณแม่นะคะ และ Balance U Core ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ